จิตวิทยาทำให้แฟนลดสถานะ ต้องคลานกลับมา สาเหตุที่คุณโดนลดสถานะ บ่อยๆ ต้องวิ่งไล่ตามความรักบ่อยๆคบกับใครมันก็ไม่เคย work นะครับโดนทิ้งตลอด นั่นเป็นเพราะวิธีคิดหรือ mindset ของคุณ คุณคิดว่าเราใช้ชีวิตเพื่อไล่ล่าความรักครับ และ สมองของคุณมันมักจะมีคำนี้ครับ เช่น หาแฟนชีวิตนี้หาแฟนดีๆ หาแฟนคืออะไรครับ คือการไล่ล่าครับ พอ mindset หรือโปรแกรมของคุณมันถูกตั้งไว้แบบนี้ว่าชีวิตมันต้องหาแฟน มันต้องหาแฟน มันต้องหาแฟนสวย หาแฟนหล่อ หาแฟนรวย หาแฟนดี หาแฟนดัง พอคุณใช้คำว่าหาแฟนครับ ชีวิตของคุณเลยต้องไล่ล่าความรักตลอดทั้งชีวิตครับ เพราะงั้นเนี่ยจำไว้ครับชีวิตของคุณเนี่ยคุณต้องตั้งโปรแกรมของตัวเองใหม่ พร้อมกับตั้งโปรแกรมของสมองอีกฝ่ายใหม่ มันจะมี2อย่าง ถ้าคุณจะ กลายเป็นคนที่ใครๆต้องวิ่งไล่ล่า และไอ้คนที่ลดสถานะต้องคลานกลับมา คุณค่าในตัวของคุณจะเป็นตัวดึงดูดเขาเข้ามา หลายคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายนอก หรือบางคนคิดว่าคุณค่ามันก็คือภายใน การคิดบวกการเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครูคมบอกว่าไม่ใช่ครับ มันต้องประกอบด้วย2ส่วนครับ ที่จะดึงดูดคนเข้ามาครับ1ครับ mindset ครับ บางคนบุคลิกภายนอกดีหมด แต่ mindset ไม่ใช่ เพราะเนี่ยวิธีการเปลี่ยน mindset ของคุณเนี่ยมันต้องเปลี่ยนที่จุดนี้ครับ B คืออะไรครับ คุณมีความเชื่อต่อตัวเองว่าอย่างไร หรือเรียกอีกอย่างคือโปรแกรมในจิตใต้สำนึกครับทำให้ชีวิตของคุณมันคงเส้นคงวา ถ้าคุณเชื่อว่าคุณต้องวิ่งไล่ตามความรัก ชีวิตต้องหาแฟนคุณต้องวิ่งไล่ตามอยู่แบบนี้ตลอด คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ